สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับเรายามเช้านะครับ วันนี้ก็พานะครับ พี่สีดอคำนะครับ แล้วก็น้องบัวเงินนะครับ มาเดินออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ปล่อยน้องนะครับ ให้ทานหญ้านะครับ ตามริมกันแทนาครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับแม่ครับครึมๆนะครับครึมๆก็เอาน้องนะครับมาเดินออกกำลังกายผ่อนคลายนะครับ ทานหญ้าไปนะครับ กับน้องบัวเงินนะครับ เดี๋ยวรอน้องบัวเงินก่อนนะครับ นี่นะครับ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับหญ้าหวานๆนะครับ ทานหญ้าคำโตๆเลยนะครับแม่ๆครับหญ้าอ่อนๆนะครับหญ้าเยอะนะครับแม่ๆครับบัวเงินก็มาแล้วนะครับบัวเงินของเรานะครับอร่อยไหมลูกเบียนไปหอบเบียนไปหอบเบียนไปย่างไปใส่ให้กินทั้งหนึ่งไปทั้งหนึ่งคล้ายเพิ่งบอสเรงนี่นี่เดี๋ยวไปดูสุดหล่อนะครับนี่สุดหล่อของเรานะครับหอบหญ้านะครับคำโตๆไปเลยนะครับส่วนพี่คำของเรานะครับทานต้นข่อยนะครับต้นข่อยต้นข่อยนี้จะช่วยในเรื่องท้องเสียนะครับแม่ๆครับต้นข่อยนะครับช่วยในเรื่องท้องเสียนะครับเวลาน้องช้างท้องเสียนะครับเราก็จะตัดมาให้น้องทานนะครับแต่ที่สวนพ่อควานนะครับเยอะนะครับต้นข่อยนะครับเดี๋ยวควานต้องผูกปลอกน้องไว้นะครับเพราะว่าน้องเพิ่งหายนะครับหายจากการตกมันนะครับแล้วก็ปล่อยโซ่ยาวไว้นะครับกันไว้นะครับไปลงไปเฮ้อไปลงไปเดินลงไปเฮ้อลงไปเฮ้อ ไปลูกไปเฮือ ถอยมาหยัง ไปลงไปอื่นไปเฮือ ไป อื่น อืม หญ้าเขียวชอุ่มเลยนะครับแม่ๆครับนี่ดูท่าสุดหล่อของเราลงนะครับ <laughs> ท่าพิสดารนะครับ เอ้าอื่นกินมันแหละ ส่วนสุดหล่อ บัวเงินนะครับ ทานเรื่อยๆนะครับ ครับถ้าปล่อยน้องทานวันละครึ่งชั่วโมงนี้ก็น่าจะนะครับเต็มท้องเลยนะครับ อิ่มนะครับอิ่ม ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ สมควรนะครับ พอสมควรนะครับหญ้านะครับ พอหญ้าเขียวนะครับ หญ้าอ่อนๆเยอะนะครับ ทานไปเรื่อยๆนะครับทานไปเรื่อยๆ นี่เจ้าสีแน่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเครือไส้ไก่นะครับแม่ๆครับเครือไส้ไก่จะเยอะนะครับ บริเวณนี้ครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นสระนะครับ เป็นขอบสระเป็นขอบบ่อนะครับ อ้าวยังลงไปยัง อื่นหอบเอานั่น มาสิขึ้นมาก็ขึ้นมา ยาแม่อร่อยบ่ข้างล่างนี่ ขึ้นมาทำไม ครับชอบเล็มๆนะชอบเล็มแบบนี้นะครับ พี่คำนะครับ ดูนะครับหญ้าข้างล่างเต็มไม่กินนะครับแม่ๆครับ มาเล็มกลางทางนะครับทางถนน รถวิ่งนะครับ หญ้าอะไรเนาะนี่เนาะ ส่วนบัวเงินก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับยังไม่มานะครับน้องยังทันฝั่งโน้นอยู่นะครับ แต่ถ้าเดินผ่านไปทางนี้นะครับก็จะประมาณห้าร้อยเมตรนะครับมองเห็นหมู่บ้านนะครับแม่ๆครับ แต่ทางของพ่อควานพาน้องมาประมาณกิโลครึ่งครับต้องเดินอ้อมมาฝั่งนี้นะอ้อมป่า อ้อมป่ามานี่แล้วก็จะมาทะลุเส้นนี้นะครับแม่ๆครับนี่จะเป็นทางมานี่นะครับ นี่ทางมานี่แล้วจะไปนี่นะครับไปแล้วก็เดินตรงเข้า เข้าไปในป่าเลยครับจะเป็นสวนของพ่อควานนะครับ สถานที่ก็หนึ่งงานนะครับ บรรยากาศก็ครึมๆนะครับแม่ครับครึมๆนะครับ บรรยากาศก็จะครึมๆ ครึมๆนิดนึงนะครับ ไปคำไปไปหาน้องบัวเงินไป มานี่มา ไปพี่ไปมา ไปบัวเงินลง ไปเดินไปมาแน่ไปทางนี้ไหม มา มา มาแล้วมา อืมฝุ่น ไปเถอะไป ไปเถอะ ไป ปอกที่เราใช้นะครับก็จะเป็นปอกวงนะครับเวลาน้องเดินสังเกตนะครับโซ่จะหมุนตามนะครับเวลาน้องเดินซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ นี่นะครับจะไม่ทำให้ขาช้าง เขาเรียกว่ายังไงเนาะ จะไม่ทำให้น้องเจ็บขานะครับเพราะว่าโซ่ก็จะลูดนะครับลูด ลูดตามน้องเดินนะครับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ หากินตรงนั้นแหละ มือเรสมอปิงเยี่ยมซี่นะ รถ
เดินที่ห้อง
รถแรงมาปงเงยนะ
ไปในห้องก็ใจอ่ะ
อืม
ตีสวัสดิ์เดินปีนะ หาไปเดิน มันต้องมาโทษเยอะ ถึงมัดเมาตีแบบ
เออ น้องบัวเงินก็ถอนเตรียมปากเตรียมคำเลยนะครับ กิเฮาสมอยนี่หญ้าอะไรเนี่ยควันหู
ตีนตุ๊กแก
หญ้าตีนตุ๊กแกนะครับ ไปไปยืนกินกับน้องไปไปเฮ้ย
ที่ปรีมาพี่เด็กจะพอหรอกไป ที่ชื่อตัวเอง สวัสดีชื่อ
<coughs> กินกอข่อยนะครับ กอข่อยนี้ช่วยในเรื่องอะไรควันหัว
รักษาลำไส้
รักษาลำไส้
ครับเคลือบลำไส้เพราะมันเป็นยาง ช้างเขาจะรู้สิ่งไหนมันเป็นยางเนี่ยมันจะช่วยในระบบลำไส้กระเพาะของเขา เวลา ช้างจะท้องเสียท้องอะไรเขาจะหากินพวกเครือ เถาวัลย์เครือเครือบ้านผมก็เรียกว่าเครือสูดสูดแดงนะเครือสูดแดงเครือ ต้นไหนที่มียางนะก็จะกินตัวนั้นแหละให้ไปเคลือบลำไส้เขา ช้างนี่ก็ช่วยในเรื่องลำไส้แหละต้นข่อย กระเพาะ ทำให้ท้องไส้ดีไม่ปั่นป่วน
นี่นะครับกอข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นกอข่อยนะครับกอข่อยที่พ่อควาน นับให้น้องทานเป็นประจำนะครับ ข้างในสวนก็จะมีอยู่สี่ห้ากอนะครับแม่ๆครับ สี่ห้ากอเลยนะครับเวลาน้อง ไม่สบายท้องนะครับพ่อควานก็จะ พากันมาตัดนะครับเอาไปให้น้องทานนะครับ มาเห็นยังเปลี่ยนไป
เขากินเยอะพี่ครับไม่รู้จะกินอะไรเลยเนี่ยเลือกไปถูก
หญ้าเยอะนะครับ ส่วนพี่คำของเรานะครับหญ้าเต็มเลยนะครับไม่กินนะครับมากินถอน หญ้าสั้นๆนะครับ อ๋อเองนี่เอาใจใจยากจริงๆเลย ส่วนบัวเงินนะครับทานที่เดียวจบเลยครับกินที่เดียวจบเลยนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ พี่คำนี่เดินไปทั่วเลยนะครับ
ดูแววตาเขาหน่อยเขามีความสุขเวลาเขากินอย่างเงี้ยดูดวงตาเขาหน่อย แต่เงินนำซีจังเลยได้ ไปชวนซีป่ะ เงินนำซี ซีออกไปเรียบซีตามกระคำเอ้ยซีละมุนเก เองไอ้ตะฮอล
Bukan si small cia แต่อะไรนี่
โอ้ยซีไตรมันเกิดมูอีสองเจน่าใส่นี่เดี๋ยวจะสองซีเดินโรงแรมซีเกิดมุก น้ำซีไปตู้เด้น้ำซีหมอซีเดิน เดินประกบตรงเวซีเกิดมุกเกิดมุกก็มันก็ไปเทอมไปเทลับซีจัง บ้านน้องกัดชั่วโมง
บัวเงินก็นะครับมีเนื้อมีหนังขึ้นเยอะเลยนะครับแม่ๆครับ
อยู่ป่านอนหลับเต็มอิ่ม
เพราะว่าอยู่ที่ พ่อควานโฮเอาล่ามนะครับยุงเยอะนะครับแต่ที่สวนพ่อควานไม่มีนะครับ
ในบ้านยุงเยอะ ที่นี่ไม่มียุงยุงน้อย
ก็มีเราก็จะจุดไฟเนาะควานโฮจุดไฟไล่ยุงให้น้องทั้งคืนนะครับ
ครับ ยุง ยุงแทบจะไม่มีเลยแหละอยู่นี่เนี่ย
ครับส่วนต้นนี้นะครับนี่นะครับแม่ๆครับนี่ต้นนี้ที่ว่าเอียงไปฝั่งนู้นครับพ่อควานก็
ก็
นะครับให้ ลูกชายนะครับทั้งสองเชือกนะครับช่วยกันนะครับดัน นะครับเดี๋ยวตอนเย็นนี้พ่อควานก็จะเอาไปนะครับเอาไปเอาไว้ก่อไฟให้น้องนะครับก็จะได้หลายหลายคืนเลยนะครับสี่ห้าคืนเลยนะครับ
ไป มายุงกัดไม่มีเลยตอนกลางคืนมาดูใต้ท้องแต่อะไรมายุงกัดรอยยุงไม่มี ยุงไม่ค่อยเยอะที่ช้างนอนเต็มอิ่ม อยู่บ้านยุงเยอะ แล้วเวลาคันก็ไม่ได้ถูอยู่อย่างนี้ไม่ได้ถูต้นไม้ต้นอะไร เดี๋ยวหนังก็จะดี ให้เล่นฝุ่นคลุกฝุ่นธรรมชาติของเขา บวกเงินสอนกินหญ้าไป <laughs> เด้งซีเลยแต่ไหน เออเด้งซีเลย เดินเดินโม เออไว้ที่จอกไอเออเออ
ซีมเต้นเดิน มือไปมือใบซีนี่
เดี๋ยว
ถอยยาไปใส่ถอยบินไป
เด้งซีวิฮัลสมองแต่ไหน
ถอยบิน โอ้ยยาเต็มหนาอยู่บ่กินวันนี้แม่ เอิ้น กินกอข่อยนะครับกินกอข่อย
นี่แหละช้างมัดอยู่บ้านนานๆอย่างนี้แหละไม่ค่อยได้กินไม้กินอะไร ออกมาป่าอย่างนี้ก็จะดี อยู่บ้านเรากินแต่หญ้าไม่ค่อยได้กินไม้กินอะไร ไอ้บันทึกตุ๊กเนี่ย
อัดตัวสิบเจ็ดนาทีเลยอัดน้ำพี
อ๋อ อาจารย์อะไร สดเลย
ตี ลงไปยังนั่นลงไปยัง
ตาโตตาโตโต ที่เชื่อซิเวอร์อะไรเนี่ยแต่ว่าที่เชื่อ มันตัวเชื่อมาสินะ
เริ่มทรี โอ้ยตัวนั้นต้น
คนอร์
ต้นนี้
คนอร์
เออเดิมขนอน ก็ได้เวียงกัดเวียงให้นอนเฮ้ยเอาไปดันเชิญนู้
เก็บที่เธอแต่ไหน เฮ้เฮ้เฮ้งาเขาเด้อ หันไปพุ่นเลย เบ็ดเลยเบ็ด มวย ได้จับชัวร์เจ้าตัวไม่ได้ชัวร์นะ เสียเสีย เสีย เบ็ดมวย มวย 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 เบ็ดมาเบ็ดเบ็ดเบ็ด แม่แม่ เบ็ดมวย น้อย เบ็ด
อย่าไปกินหญ้าของเขาเด้อนั่นเขาปลูกไว้ได้นั่น <laughs> บัวเงิน เอาอย่าไปใส่ลูก เอา ถอยลูกถอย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 อย่าไปใส่นั่นฮะถอย
นี่ไปเดินโต้พักตึกปะเกียเดินไปหน่อยเลย มา เด้อ เบ็ดเบ็ดเบ็ด เออ มา
วันนี้นะครับพ่อควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแม่ๆครับกดติดตามช่องพายสีดอคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ